มาค่ะ มาเฮ็ดของว่างกินยามเที่ยงนำกัน เมนูนี้รับรองว่าแซ่บค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพายำแหนมสด อันนี้เป็นแหนมหนึ่งแท่งยาวค่ะ รสชาติยังบ่ค่อยเปรี้ยวปานใด อันนี้รสประมาณเหมือนเฮ็ดใหม่ค่ะ ยังบ่ค่อยเปรี้ยว
เอามาเฮ็ดยำเพิ่มบักนาวเข้าไปนี่รสกำลังดีค่ะ มาเริ่มปรุงเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป1ช้อนโต๊ะ น้ำบักนาว2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา2ช้อนโต๊ะคือกันค่ะ จะได้รสชาติกำลังกลมกล่อมเนาะ เปรี้ยวเค็มหวาน คนให้น้ำตาลละลายค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายดี แล้วก็เอาพริกใส่ลงไปค่ะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวน กับพริกแดงจินดาค่ะ ตำใส่กัน สิได้ความหอมแล้วก็รสเผ็ดละมุนละมุน บ่เผ็ดโดดค่ะ เอากระเทียมดองใส่ลงไปค่ะ ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อ แต่ว่าบ่ใส่หลายค่ะ แล้วก็คนคุเล่คุเล่ให้เข้ากัน เอาแหนมสดใส่ลงไปค่ะ แหนมสดนี่ถ้าไผบ่กินดิบก็เฮ็ดให้สุกก่อนได้ค่ะ แต่อันนี้ก็คือบ่ผ่านความร้อนเนาะ เอาแหนมสดที่เป็นแท่งอะค่ะ มายี่ยี่ดึงออกจากกัน ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ลองชิมเบิ่งค่ะ ตอนนี้ได้รสเปรี้ยวหวานเค็มกลมกล่อมแล้วค่ะ เอาผักที่เตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ ขิงซอย ขึ้นฉ่ายค่ะ ต้นหอม แล้วก็ผักชี หรือสิเพิ่มเป็นหัวหอม หัวหอมแดงก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปนำ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน คนให้เข้ากันดีเลยค่ะ ยำแหนมสดนี่เฮ็ดง่าย เบิ่งแล้วคิดอยากลองเฮ็ดตามค่ะ เมนูนี้รับรองถูกใจคอเหล้าเนาะ เมื่อกี้เอาถั่วลิสงทอดใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน กินนี่เพลินเลยพี่น้อง กินแล้วหยุดบ่ได้ค่ะ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เมนูนี้ก็การันตีว่าแซ่บคักค่ะ เบิ่งแล้วคิดอยากลองเฮ็ดตามเลยค่ะ แซ่บ